อ่ะสวัสดีครับ ร้าน O-Power หรือว่าเพจโอโซนนะครับอ่าวันนี้นะครับเรามี ตู้ สองจุดหนึ่ง อ่าที่เป็นซับวูเฟอร์อ่าขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ แล้วก็กลาง หกจุดห้า หกจุดห้า นิ้ว สี่ ดอก แล้วก็แหลม สอง ดอกครับ จัดชุดนะครับ จัดชุดโปรโมชั่นนะครับอ่ารุ่นนี้เราพัฒนามาใหม่นะครับ เป็นแอมป์ขนาดอ่า สองพัน วัตต์ครับ หรือ ห้าร้อยคูณสี่นะครับ อ่าเรียกว่าให้พลังเสียงที่แรงสะใจแน่นอนนะครับ อ่า ห้าร้อยคูณสี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่แล้วก็ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เราต่อด้วยแบตเตอรี่นะครับนี่ครับ ไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับอ่าไปเปิดที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ จัดปาร์ตี้กินเลี้ยงสังสรรค์อ่าสิบโต๊ะยี่สิบโต๊ะนี้ได้พอเลยนะครับ เรียกว่าสังสรรค์งานเลี้ยงได้เลยครับ รุ่นนี้ครับ ดังแรงมากครับ ดังไกลมากนะครับ นี่ครับ อ่าให้ดูแอมนะครับนี่ครับ มี switching อ่าใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ ได้อ่ามีโปรโมชั่นแถมไมค์ลอยด้วยนะครับ อ่านี่ครับ พอดีตู้เราไม่ได้แกะถุงออกนะครับอ่า อ่า เป็น หกจุดห้า นิ้วข้างละ สี่ ดอกครับ แหลม สอง ดอกครับ ทั้งหมด แปด ดอกนะครับ หก หกจุดห้า นิ้ว แปด ดอก แหลม สี่ ดอกนะครับ เพราะว่าเสียงแหลมมันเยอะอยู่แล้วครับ เราใส่แค่ สี่ ดอกพอแต่ หกจุดห้า นิ้ว เราให้ถึง แปด ดอกเลยครับ มีรีโมทนะครับ นี่ครับ สามสิบสอง นิ้วโครงล่อนะครับ แม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก้อนนะครับ แรงแน่นอนการันตีครับ อ่าด้วยแอมป์กำลังขับ ห้าร้อยคูณสี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ หรือรวมกำลัง สองพัน วัตต์นะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อ่า เรียกว่าแรงเหลือเฟือนะครับ แล้วก็ อ่า มีตู้ active นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ อ่าโครงหล่อเหมือนกันครับ รุ่นนี้เป็นซับเบสล้วน อ่า ไม่มีเครื่องเล่นนะครับ อ่า ก็สำหรับคนที่ต้องการเสียงเบสอย่างเดียว ไม่ไม่มีเครื่อง มีต้องการเพิ่มเบสนะครับ ก็ อ่า รับทำอยู่เหมือนเดิมครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เราสามารถขายแบบแยกตัว หรือใครมีตู้เสียงกลางอยู่แล้วก็ตัดตู้เสียงกลางออก อ่า ก็ไม่ต้องซื้อตู้เสียงกลางเราก็ได้ เอาไปใส่มีเสียงกลาง สิบห้า นิ้ว อ่า สิบสอง นิ้วก็ใช้ได้เลย ไม่ ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องซื้อทั้ง ทั้งชุดก็ได้ เรามีเดี๋ยวเราแยกราคาขายใต้คลิปวิดีโอ อ่า คลิกดูเพิ่มเติมอีกทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา อ่า ทำการ test ให้ดูนะครับ ว่า มันดังมันแรงขนาดไหนนะครับ อ่า รุ่นนี้ครับสามารถต่อโน้ตบุ๊กมิกเซอร์อะไรต่อเข้าได้หมดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเอาก่อนอื่นเราก็เดี๋ยวเรา อ่าทำการ test ไมค์ให้ดูก่อนนะครับ อ่ะ เราทำการ test ระบบไมค์นะครับ ไมค์ที่เราแถมนะครับ เป็นไมค์ลอยแบบ อ่าไร้สายนะครับ มีแบตเตอรี่ชาร์จในตัวครับ ไม่ต้องซื้อถ่านใส่เลยนะครับ ทั้งภาครับแล้วก็ภาคส่งนะครับ นี่ครับ ภาคภาคส่งนะครับ นี่ตัวตัวไมค์รับนะครับ เป็นถ่านชาร์จทั้งคู่ครับ อ่า Type C นะครับ อ่า มีแถมให้ชุดนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรา test ให้ดูนะครับ ว่าเสียงเป็นไงนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ ฮัลโหล one two ฮัลโหล ทดสอบ เดินไกลอีกหน่อยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองเช็ค ฮัลโหล ทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม one two ฮัลโหล ทดสอบ อ่ะ โอเคนะครับ เสียงดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ทำการ test ความแรงให้ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการ test ความแรงให้ดูนะครับ อ่ารบกวนลูกค้าใส่หูฟังด้วยนะครับ รับรองว่าเบสสะเทือนนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เบสสะเทือนขาแน่นอนครับ อ่า เดี๋ยวลองเร่งเสียงเลยนะครับ
Battle Mix.
อ่าเบสสะเทือนเลยนะครับ สะเทือนมากครับ
D J Lucky. On, on the mix.
อ่า เราลองเดินถอยหลังให้ดูนะครับ
Sakit sakit bah.
สะเทือนเรือนลั่นครับ เปิดนี่นึกว่ามีหนังกลางแปลงนะครับ <laughs> นึกว่ามีงานหนังกลางแปลงนะครับ ถ้าเราเปิดเพลงอย่างนี้ครับโหดังมากครับ อันนี้เราเดินไปเป็นร้อยเมตรแล้วนะครับ
D J Lucky. Battle Mix.
อ๋อมีหมาเห่านะครับ
Easy.
อ่าโอเคนะครับ อ่ะเราทำการเอาโน้ตบุ๊กมาต่อให้ดูนะครับว่ามันสามารถใช้กับอ่ามิกเซอร์โน้ตบุ๊กได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เราวันนี้เราเปลี่ยนแปลงเอาแบตเตอรี่ออกไปเลยนะครับ ใช้ไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ นะครับอ่าเพราะว่ามันใช้ได้สองระบบนะครับ นี่ครับอ่านี่ครับต่อโน้ตบุ๊กนะครับนะครับ เราเร่งเสียงให้ดูนะครับเนี่ยอ่ะก็โอเคนะครับ เราไม่ขอใช้เป็นเพลงนะครับ เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ อ่าใครร้องเพลงใช้โน้ตบุ๊กหรือต่อมิกเซอร์เพิ่มได้เลยนะครับ เสียงดีแน่นอน เบสหนักสะใจนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเบสนะครับ พลังเบสเหลือเฟือนะครับ ก็ งานเลี้ยง สิบยี่สิบโต๊ะนี้สบายครับแล้วก็ร้องไว้เอาเก็บไปร้องในบ้านก็ได้ครับแล้วสำหรับตู้ Active นะครับ ความแรงของเบสพอๆกันนะครับ ต่างแค่ว่ามันไม่มีเสียงกลางแต่ราคาประหยัดกว่าครับตู้ Active สิบสองโวลต์ใครมีเครื่องเสียงอยู่แล้วต้องการเพิ่มเบสให้มันหนักขึ้นก็สั่งแต่ตู้เบสไปก็ได้ หรือใครที่มี ตู้เสียงกลางอยู่แล้ว แต่ไม่มีชุดเปิดนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เอาไปขับ เสียงกลาง สิบห้า นิ้วนะครับได้ข้างละสองดอกนะครับ ขับกลางนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ สามารถ ขับเสียงกลาง สิบห้า นิ้ว หรือ สิบสอง นิ้วได้ข้างละสองเลยนะครับอ่าพอนี้เราใส่ หกจุดห้า นิ้วไป ข้างละสี่ดอกยังสบายๆนะครับ สิบห้า นิ้วนี่สบายครับ ข้างละสองดอกต่อได้เลยครับ แล้วก็เบสเนี่ยพลังให้เสียงเบสที่เหลือเฟือด้วยครับอ่ะถ้าใคร อยากได้นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ แทะครบชุดมีไมค์ลอยให้นะครับ เรียกว่าให้ซื้อเครื่องเสียงแบบไหนก็ได้ที่งบงบประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยรับรองว่าสู้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนการันตีงบมือหนึ่งนะครับใครซื้อแท่นบ้านซื้อตู้สิบห้านิ้วก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ เบสหนักเบสลึกเบสแน่น ตัวนี้กินขาดนะครับอ่านี่ครับ ก็ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับครับ สวัสดีครับ